ถ้าแนะนำก็จะเป็นเค้กตัวนี้ค่ะ เป็นเค้กกาแฟแมคคาเดเมีย
บานอฟฟี่
แล้วก็มีบานอฟฟี่ก็คนสั่งเยอะ
เออ
แต่ตัวนี้ก็จะได้ก็จะใส่แม
ต้องลองต้องลอง
พี่ต้องช่วยผมกินนะ
คคาเดเมีย
ได้
เอาพี่เลือกดีกว่า ผมไม่ถนัดกาแฟเท่าไหร่
ได้
พูดตามตรง
เอาเอาที่แนะนำมาสักสัก
อันอันนึงไหม
สักอันหนึ่งก็ได้ครับ
อันนึงก่อนน้องแม่
อ่ะอันไหนที่ว่าต้องจะขายอ่ะแนะนำมาเลย
ตัวนี้
อ่าโอเคเอาไหมอันนึงเลยเออเออ
อันนี้ไหมอ่ะอ่ะ โอเค
ครับ อยู่ที่ร้าน Trinity ครับ นี่เปิดนานยังเอ่ย
เปิดมาสามเดือนค่ะ
อ๋อ พี่แจงเป็นคนเปิดใช่ไหม
อะไรนะคะ
พี่แจงเป็นคนเปิดเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นร้านของหนูอะค่ะ พี่แจงเป็นญาติเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ โอเค ขอถ่ายไปลงไอ้ขอนแก่นแซบเลยนะ ได้นะ
สามล้านเอ้ยสามแสนเขาบอกว่าสามแสน
ทำตรงนี้เลยหรือเปล่า ทำกาแฟตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ขอดูลีลาหน่อยได้ไหม
อ๋อชาเขียว
เอา อันนี้ทำกาแฟก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะทำอเมริกาโน่ร้อน
โอเค อ่าโชว์หน่อย
พี่เขา
น่ากินขนาดไหน เป็นไงพี่ร้านนี้ร้านใหม่ไม่เคยมานะ
แวะทันทีเลยอ่ะไม่เห็น อันนี้เขาขายได้ใช่ไหมครับกาก
หนูไม่ค่อยได้ขายอะค่ะหนูก็เทใส่ต้นไม้บางคนถ้าลูกค้าขอก็ใส่ถุงให้ลูกค้าได้เลย
อืม อืม
ก็จะใส่ถุงไว้แจกลูกค้าแต่ก็ไม่ได้ทำที
Trinity Coffee อันนี้ฟิล์มฟิล์มลายอะไรอ่ะ ลายใหม่อ่ะ มีเพลง มีครัวซอง มีขนม โอ้เยี่ยมเลย จากสวยๆหายเลย มาแล้วครับ เป็นเค้กกาแฟครับ Coffee Cake with Macadamia อืม ครับ โหอร่อยพี่
ก่อนเลย
หมดนะ
ก่อนเลย
สุดยอด มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชาเขียวครับ Green Tea
หนูมีเพื่อนอยู่นี่เยอะป่ะเหมือนกัน
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
รุ่นรุ่นเพื่อนเรียน
มีพี่ก็ เจ้าของร้านที่นี่ก็เป็นเพื่อนอูนะ แต่อูมันนี้มันไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน